จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามดิฉันไปกันเลยค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆค่ะ เพราะต้องเดินลงหน้าผาที่มีความชันมากๆ เดินไปเกือบชั่วโมง เราก็
ก็ตกกิโลละเกือบสิบบาทเลยละค่ะ
พื้นที่รอบๆบ้าน พี่รัชดาจะปลูกหญ้าเนเปีย
การปลูกใบบัวบกเนี่ยก็สร้างรายได้ที่ดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าราคาขายนั้นก็สูงกว่าผักขยงอีกค่ะ คุณผู้ชม แหม่เห็นใบบัวบกแล้วน่ากินมากๆเลยนะคะ
ใบบัวบกหรือผักหนอกจะขายในราคาที่สูงกว่าผักขยง เนื่องจากต้องใช้วิธีการปลูกที่พิถีพิถันกว่า จะต้องปักดำใหม่ทุกครั้งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต และใช้เวลาในการปลูก
คุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกบยัดไส้นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะต้องลองชิมรสชาตินะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่เห็นบอกว่าคุณป้า เราจะกินแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะทาน้ำจิ้มมันก็ได้ใช่ไหมคะ
จ้าแล้วแต่ชอบ
น้ำจิ้มก็คือตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ผสมอะไรบ้างคะคุณป้า
ผสมใบมะกรูดกับกระเทียมชูรสนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็คือจะเป็นแล้วก็พริกแล้วก็กะทิใช่ไหมคะ ตรงนี้แล้วก็จะเอามาทาในตัวกบยัดไส้นะคะด้านหลังนี้ก็คือรถสะบัดหญ้านะคะสะบัดแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้หญ้าเนี่ยเก็บได้เป็นปี
จ้าพริกกะทิ
เพราะว่าจะไม่ขึ้นราค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะความพิเศษของสะเดามันทวายยอดแดง เวลาออกดอกเนี่ยก็จะมีใบอ่อนออกตามด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นเนี่ยจะไม่มีใบนะคะ จะมีแต่ดอกอย่างเดียว และอีกหนึ่งความพิเศษสามารถทานดิบได้เลยค่ะ สายพันธุ์นี้ เพราะว่ารสชาตินั้นไม่ขมจะมันๆค่ะ อืม ไม่ค่อยขมจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
นำเกลือมาละลายกับน้ำ เทใส่ในน้ำแข็ง จากนั้นนำปลาม้าลงแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วนำมาตาก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาแปรรูปค่ะ ก็มีทั้งปลาสลิดปลาเค็มแล้วก็ปลาม้าค่ะ แต่มีหนึ่งปลาที่เกษตรกรที่นี่ไม่สามารถเลี้ยงได้นั่นก็คือปลาตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม ปลาม้านั่นเองค่ะ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะตายสูงนะคะ เลี้ยงยากค่ะ เกษตรกรที่นี่เลยไม่นิยมเลี้ยง แต่มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่เขาเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงปลาม้าค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ เขาจะมีวิธีการเลี้ยงยังไง และปลาม้านั้นเลี้ยงยากแบบไหน เลี้ยงยากไหมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ เดี๋ยวตามดิฉันไปกันเลยถึง สิบสี่เซนติเมตรถึงจะเก็บได้ค่ะ เพราะว่าขนาดแบบนี้จะกำลังได้รับความนิยมแล้วเขาก็บอกว่าเนื้อเนี่ยกำลังอร่อยค่ะอวบๆแบบนี้งั้นดิฉันต้องขอลองชิมแล้วล่ะค่ะ อ้าวหักไม่ออก เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อืม